ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนก็ส่วนหนึ่งก็มาจากการดื่มสุราอุบัติเหตุการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันต่างๆเนี่ย
เคยดื่มเหล้าเนาะก็ตั้งแต่อายุสิบแปดปีคือเกือบทุกวันนั่นนะคือยี่สิบขวดต่อเดือน แล้วผมก็คือว่าปีนึงก็สองร้อยสี่สิบขวดแล้วผมกินมาสามสิบปีก็สามสิบปีคูณก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าขวด แล้วถ้าคูณเป็นเงินขวดละร้อยมันเป็นเงิน เจ็ดแสนกว่าบาทถ้าออกปิกอัพใหม่ๆก็คือคันหนึ่งเลยแหละดื่มตอนนั้นเราก็ไม่คิดเนาะมันเป็นเงินน้อยแต่ถ้าเราลองมารวมสามสิบปีเนี่ย คุณจะเห็นคุณค่าเลยว่าเงินมันเยอะมาก
ห้ามตลอดลูกก็ห้าม ลูกก็ขอร้องนะ
เราอยากจะ หยุดเหล้าแล้วลองงดเอง ก็ไม่เกินสี่ห้าวัน พอดีมีสสสมีโครงการเสวนาการลดละเลิกการดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้คณะกรรมการหมู่บ้านผมก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการหมู่บ้านแจกแผ่นพับรณรงค์ในการงดเหล้าเข้าพรรษาที่วัดป่าถนนแคจังหวัดลพบุรีมีการลงนามงดเหล้าเข้าพรรษา ตั้งแต่วันนั้นมาก็เราก็สะดุดมาตรงนั้นแหละ
ก็คอยบอกเขาเรื่อยว่าเพื่อสุขภาพตัวเองเพื่อร่างกายตัวเองเพื่อครอบครัวแล้วก็ไปลงนามกับในหลวงไว้ราชินีไว้ต้องทำให้ได้
มันตั้งต้นมาจากนั้นแล้วก็เราก็เป็นผู้นำตรงนี้กรรมการเนาะมันก็คือเราก็ต้องทำเป็นแบบอย่างผมหยุดตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาได้ประมาณสองวันจนทุกวันนี้ผมยังไม่ดื่ม ผมลดลงก็คือเราก็น่าจะตั้งวงเสวนาตั้งชื่อโครงการนี้ว่าคนหัวใจหินให้เชิญชวนเครือข่ายงดเหล้าบ้านโพเก้าต้นอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีบ้านยางลากอำเภอโคกเจริญแล้วก็มีบ้านชอนสายเดชทำยังไงชุมชนจะ ให้ผู้ที่ลงนามในวันเข้าพรรษาของเราอะ อยู่รอดปลอดภัยให้ครบพรรษาขอความร่วมมือจากร้านค้าในชุมชนบ้านเราคือร้านคุณกมลผายสุวรรณให้ขายเหล้าตามกฎหมายที่กำหนด
ครับปีนี้เป็นปีแรกที่เข้าร่วมโครงงานงดเหล้าครับคือเราไม่ขายให้เด็กต่ำกว่าอายุ ยี่สิบ
และก็วันเทศกาลวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันสำคัญของชาติ
รู้สึกว่าชาวบ้านเขาเข้าร่วมโครงการเยอะฮะคนมาซื้อน้อยลงเราไม่เสียดายตรงที่รายได้ฮะสบายใจฮะ
ที่สำคัญก็คือความร่วมไม้ร่วมมือของทุกองค์กรซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเราไม่ว่าจะเป็น กำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้นำ สอง วัดสามโรงเรียน สี่พี่น้องประชาชน
ขอทุกคนเข้มแข็งแล้วก็ตั้งใจในการที่เราทั้งหลายจะร่วมกันรณรงค์ให้คนในชุมชนเราปลอดการดื่มแอลกอฮอล์ไปให้ความรู้ ไปเตือนสติเขาว่าสิ่งที่นั้นทำไปแล้วย่อมไม่เกิดประโยชน์อันใด เป็นการทำร้ายตัวเองต่อชุมชนด้วย
แล้วก็มีงานศพงานบวชจัดเลี้ยงก็จริงแต่ให้งดเหล้าได้ไหมทางเจ้าภาพเขาก็เห็นดีด้วย
เราก็ไปแนะนำเขาเนาะว่ากลุ่มเราเนี่ยทำมาแล้ว ทำได้เนาะก็คือไม่ได้เลิกแต่ก็ลดละค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือดื่มให้น้อยลงคือชักชวนผู้ที่งดเหล้าและผู้ที่สนใจเข้าร่วมกับโครงการของเราคือเชิญชวนให้เด็กตัดตอนผู้ดื่มรายใหม่อะไรทำนองนี้ แล้วเราก็มีการวางแผนต่อยอดกันจากโครงการหัวใจหินเราจะทำยังไงให้กลุ่มของเราเนี่ยอยู่รอดถ้าออกพรรษาแล้วก็ยังมีที่ว่างให้สำหรับมาเสวนาไปดูงานขดลวดรูปสัตว์จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วกลับมาเราก็มาจัดการขยายเครือข่ายในการอบรมเราจะรวมกลุ่มกันทำต่อไปเรื่อยๆเป็นอาชีพเสริม
ครับผมว่าเปลี่ยนแปลงนะรู้สึกว่าชาวบ้านเขาเข้าร่วมโครงการเยอะฮะ
พอเรามารณรงค์เรื่องเหล่านี้เข้าอุบัติเหตุหรือปัญหาต่างๆก็ก็ลดลง
เห็นชุมชนเขามีความสุขเรื่องทะเลาะเบาะแว้งก็ไม่ค่อยมี
ในชุมชนของเราเนี่ยก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ให้ความร่วมมือ
ที่สำคัญก็คือต้องมาพูดคุยมาทำความเข้าใจซึ่งกันและกันว่า หมู่บ้านของเราเนี่ยจะทำอะไรให้มันดีขึ้น
ตำบลชอนสมบูรณ์ เป็นโครงการตำบลต้นแบบในการรณรงค์งดเหล้านะครับหลังจากนั้นก็จะขยายผลไปตำบลอื่นๆ
ตั้งแต่หยุดเหล้ามามีความสุขมากขึ้นสุขภาพจะดีขึ้นเนาะ
อารมณ์เขาก็ดีขึ้นอะไรขึ้น แล้วก็มีเวลาสอนการบ้านลูกแล้วมาทำกลุ่มก็มีเงินให้ครอบครัว ไม่อยากให้เขาดื่มอีก อยากให้เลิกสิบสองเดือนเลย
มาร่วมกันเป็นตัวอย่างที่ดีให้เยาวชนด้วยโครงการชุมชนปลอดเหล้า เราทำได้